สวัสดีครับ ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ให้อปทและสถานศึกษาในสังกัดนะครับ บันทึกข้อมูลนักเรียนและเด็กเล็กในระบบ LEC ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นั้น ซึ่งในแต่ละจังหวัดนะก็จะกำหนดให้บันทึกข้อมูลในระบบ LEC เนี่ยแล้วเสร็จในวันที่ที่แตกต่างกันออกไป การบันทึกข้อมูลนะครับในระบบ LEC ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา หนึ่งทับสองห้าหกสี่ นั้นจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างไร มาสรุปไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้เราเข้าผ่านเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส แอล อี ซี ดอท ดี แอล เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งในการเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็ต้องใช้รหัสผ่านเดิมนะครับ ตามที่กรมนะครับได้กำหนดไว้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเราเข้าสู่ระบบก็ให้เราไปที่ข้อมูลเด็กเล็กนะสังกัดอปท ซึ่งในกรณีนะครับที่เป็นเด็กใหม่นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเพิ่มข้อมูลเด็ก คือเราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลใหม่ได้เลยนะครับ เพิ่มทั้งหมดแล้วเข้าไป แล้วก็บันทึกนะครับ ก็จะบันทึกนะครับเด็กใหม่เข้าไป แต่ว่าในกรณีที่เป็นเด็กเก่า เราจะต้องใส่เลข สิบสาม หลัก อันนี้คือข้อมูลเด็กเก่านะครับที่สำรวจแล้วว่าเรียนอยู่ที่เดิม เราก็ใส่เลข สิบสาม หลักเข้าไป นี่นะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ตรวจสอบข้อมูล ระบบก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าระบุรหัส G-code ไม่ถูกต้องนะครับ กรุณากรอกใหม่นะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าเราต้องเลือกสัญชาติไทย และก็เชื้อชาติไทยนะครับ กรณีเด็กเก่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เลข สิบสาม หลักเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นระบบนะครับก็จะค้นหาข้อมูลให้เรา ซึ่งเราก็ต้องใส่ข้อมูลนะครับที่เป็นเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะครับ ให้ครบหมดนะครับ แล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลเด็กเก่านะครับ ก็จะเพิ่มนะครับลงไปในระบบนะครับ ซึ่งเมื่อเราเพิ่มนะครับเด็กเก่าเข้าไปนะครับ ระบบนะครับก็จะเพิ่มข้อมูลเด็กนะครับ ทั้งเด็กเก่าและก็เด็กใหม่นะครับ เข้าไปโดยอัตโนมัตินะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ